เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบสามนาฬิกาหกนาทีนายกรัฐมนตรีมอบหมายสาธารณสุขติดตามเจ้าของแพปลาตลาดกุ้งสมุทรสาครติดโควิด สิบเก้า สิบสามนาฬิกาสิบสี่นาทีการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาปิดตลาดดัชนีปรับตัวลดลง ห้าจุดศูนย์เก้า จุด แต่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดจุดแปดศูนย์ จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย หกหมื่นห้าร้อยหกสิบแปดจุดแปดแปด ล้านบาท สิบสามนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีสุรชัยเผยกรรมาธิการพรบประชามติเตรียมถกเรื่องการใช้สิทธิ์ล่วงหน้าและการใช้สิทธิ์นอกราชอาณาจักร สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาทีผู้บัญชาการทหารบกกำชับกำลังพลดูแลการเลือกตั้งท้องถิ่นเตือนผู้บังคับบัญชาอย่าชี้นำย้ำทหารมีแค่ สามแสน นายไม่มีผลต่อการเลือกตั้ง ล่าสุด สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีธนวัฒน์หนุนคนละครึ่งเฟสสามพยุงเศรษฐกิจปีหน้าชดเชยเม็ดเงินส่งออกไตรมาสแรกที่ยังไม่ฟื้นจากปัญหาการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์ค่าบาทที่แข็งค่าทำไทยแข่งขันต่างชาติลำบาก
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup